Take a real close look now. Soon you'll realize you don't know what's coming down. I got you hypnotized. Take a real close look now. I'm gonna show you how I'm about to get down. So keep it up right now. So keep it up. So keep it up with me. I need to move. I need to feel the beat. Don't be a fool. You wanna hang with me. Life isn't easy. You gotta roll the dice. You wanna change. Join the paradise. So bring it on if you wanna hang with me. Alright. You know I know we kick it like no one else. We kick it like no one else. Listen now, there ain't nothing like this. You know I know we kick it like no one else. We kick it like no one else. Listen now, there ain't nothing like this. Take a real close look now. Baby, I'm versatile. Watch me when I come down. I make it worth the
เอาละ ครับ Hello สวัสดีด้วยนะครับ อยู่ผมลักกี้เช่นเคยครับผมแล้ววันนี้ผมเรากลับมาสำหรับเกม Minecraft ใน iSMP นั่นเองครับผมสำหรับวันนี้นะครับ เราก็มีอัปเดตเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับบ้านของเรานะครับ base ของเราก็นี่ผมได้ทำการสร้างเขาเรียกว่า ในส่วนของที่ต่อตรงสะพานเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นส่วนตรงกลางเนาะก่อนที่มันจะเป็นเหมือนแบบว่า คล้ายๆเป็นส่วนของตรงกลางเมืองเอาไว้แบบว่า แบบ เอาไว้แบบแยกทางไปในโซนอื่นๆของเมืองนะครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยอย่างตรงนี้ก็จะมีอีกนะครับ เท่าที่คิดไว้เนี่ยตอนนี้นะครับก็จะเป็นตึกที่เอาไว้สลับเก็บของเนาะแต่เดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกันว่าในอนาคตเป็นไง ก่อนอื่นเรามาดูฝั่งนี้ก่อน ผมก็ได้ทำการรีโนเวทตรงนี้นะครับ ให้มันสวยขึ้น ส่วนตรงนี้ก็แบบว่าทำเป็นทางเดินธรรมชาติอะไรพวกนี้นะครับ ถือว่า สวยงามดีทีเดียวนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเรามีแผนอย่างที่เราจะไปทำนะครับ เนื่องจากว่า ช่วงนี้เนี่ยผมค่อนข้างจะรู้สึกว่า ไม่รู้เขาเรียกว่าไงดีแบบไม่ค่อยอยากจะอยู่ฐานตัวเองเนาะผมอยากจะไปอยู่ที่แบบว่าที่เมืองซะมากกว่าแล้วเราก็จะมีธุรกิจใหม่อีกอันนึงที่เรายังไม่ได้ทำก็คือในส่วนของตัวฟาร์มผึ้งนั่นเองนะครับคือเราทำฟาร์มผึ้งเสร็จแล้วแต่เรายังไม่ได้เอาผลผลิตเนี่ยไปขายแบบว่า Official สักทีนะครับก็ล่าสุดนี้ที่ผมไปดูบนกล่องก็คือยังมีคนมาซื้อแล้วก็วาง diamond ทิ้งไว้อยู่นะครับเดี๋ยวคราวนี้เนี่ยเราก็จะทำให้มันเป็นรูปเป็นร่างกว่าเดิมโดยที่เดี๋ยวเราจะไปที่เมืองกันนะครับจะสร้างเป็นมินิมาร์ทเล็กๆอะไรตรงพวกอะไรพวกนั้นนะครับ
เกลียดเสียงนั้นจังเลยอ่ะ
มาแล้วมาแล้วหมดแล้ว ทำไม
เอา
อยากได้ควิกชาร์จอ่ะเอาดึงโอ้โหมีใครขาย
มีแต่ขายคู่กับคอสโบนะ
เฮ้ยเดี๋ยววิถีอันนี้ไม่ใช่ไม่น่าใช่
เดี๋ยวอะไร
ไม่น่าใช่
ผมรีรอดผิด
เฮ้ย
โอ้ย
ทีเล็กโหลดโคตรช้าเลย
ทำไมมันแปะนั่นแล้วก็เลย
เอ้ยนี่มันเอ้ยพูดเดียวอันเดียวกันนี่หว่า Special Edition ไป
โอ้ย
พูดเดียวกัน
ก็ผมเจ้าของร้านก็ต้องมีดิโอ้ย
นี่ลองไปตรงนู้นดิ
ปุ้งปั๊มระเบิด
ก็บอกแล้วใช่ไหมว่าห้ามจุดไฟตรงร้านปั๊มอะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยถึง
ถึงกันนั่นน่ะ
เรียก sniper sniper
ทำไมมันเหมือนเฮ้ย
ไม่ถึง
ถอดชุดนี้เรียบร้อย ลอง
ปิ้วปิ้ว
งานบุญบั้งไฟ
reload
นะ Special Edition จะหมดแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยอย่าพึ่ง
โอ้ย
อะ
ต่อหน้าต่อตากูเลยโหโคตร
โอ้โห
เฮ้ยเวล
ยาว
ตัวแตก
ฟรี
ตายดิโคตรยาวเลยดูดิ
ถึงขั้นตายเลยเหรอวะแล้วประเด็นคือหนูอ่ะเล็งไปที่ลุงด้วยว่า
โอ้ของเต็ม
มันจะแล้วผมกลับไงวะเนี่ย อย่าพึ่งยิง
โอ้
แล้วไม่มีเกาะด้วยทีเนี้ยโอ้โหยาว
บินมารับกระสุนบ้อง
ว้าย
โอ้
โอ้ยเดี๋ยว
ว้าว
เมื่อกี้อะไรอะ
โอ้ยกาย
ทางไหนวะทางไหนไอ้
creeper เหรอ ลุงเมื่อกี้
แล้ว
creeper เหรอ
กูตกใจ
แล้วผมกำลังเคลียร์ของเลย
เปอร์ใช่ไหม
บึ้มหายหมด
ไอ้เหี้ยแล้วมันก็เป็นตอนกูยืนเฉยๆอีกแล้วไอ้เหี้ย
ฮะ
ยืนดูอยู่เนี่ย
ไปได้เวลาพี่ฟุกบุญบั้งไฟป่ะพี่
เฮ้ย บนบังไฟ
ดูบั้งไฟพญานาคป่ะ
ไหนไหนวะ
พี่ไปดูตรงแม่น้ำมาดูตรงแม่น้ำ
ไปหยิบนมมากินดีกว่า
อีกแล้วเหรอ
ไฟพญานาค
โอ้ยไม่ใช่พูดนี้สิวะ โอ้โห
โหสุดยอด คนไทยนี่ไม่รู้เลยเนี่ย
โอเคครับหลังจากที่ทุกคนเห็นความกาวไปเมื่อกี้นะครับก็ถือว่ากาวพอสมควรเลยแต่ นี่เรามีอัปเดตเมืองครับทุกคน นี่ทุกคนตรงกลางเห็นไหมเรามีต้นไม้ สวยงามมากๆเลยนะครับที่หมอบอสเป็นคนสร้างขึ้นมาแล้วก็มีแท่งของ iSMP Inventory อยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็มีสวนรอบๆแต่เดี๋ยวเราจะพามาดูดีกว่านะว่าผมจะสร้าง ส่วนของมินิมาร์ทตรงไหนนะเท่าที่ผมสร้างไว้ก็จะเป็นตรงนี้ครับ นี่ construction area คือเป็นเขตก่อสร้างตรงนี้เดี๋ยวเราเนี่ยจะทำเป็นมินิมาร์ทตรงนู้นนะครับ มินิมาร์ทข้างๆปั๊มและตรงนี้ก็จะเต็มไปด้วยสวนสาธารณะซึ่งก็จะมีเป็นmarket mall เล็กๆนะครับที่เดี๋ยวเราจะย้ายของที่เขาขายตรงนู้นเนาะมาวางไว้ตรงนี้แทนซึ่งผมว่าน่าจะเหมาะสมมากกว่ามันจะเหมือนแบบว่าเป็นเหมือนแบบว่าลานรถเข็นอะไรพวกนี้นะครับแต่เดี๋ยวเราจะมาทำมินิมาร์ทตรงนี้ซึ่งมินิมาร์ทเนี่ยก็จะมีขายของแล้วก็จะอาจจะเป็นที่อยู่ของผมด้วยนะครับโอเคก็ครับพร้อมแล้วยังไงเดี๋ยวเราไปรับชม Time Lapse สวยๆกันเลยดีกว่า
I tell you almost every night, and everything is true. The feeling that you're giving me whenever I'm with you. Just hold me and I'm in ecstasy. I keep you by my side. That feeling that you're giving me. Oh, I work from 9 to 5. I work from 9 to 5 to make you mine. Give everything I have to make this right. I take my chance to ride upon a star. Do whatever it takes to be where you are. 'Cause you're the only one for me. Yeah, you're the only one. Bursting up from the cloud, I wanna shout out loud that you're the only one for me. Huh. Mm-hmm. Oh, 'cause you're the only one for me.
โอเคครับทุกคน ตอนนี้มินิมาร์ทของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่อยู่ตรงในปั๊มเลยนะครับ นี่เข้าปั๊มมาเสร็จแล้วก็จะแบบมีมินิมาร์ท LW มินิมาร์ทนะครับ นี่แล้วก็จะมีของขายอยู่ข้างใน ซึ่งนี่ก็จะเหมือนว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น shop ใหม่ของผมละกันนะครับ นี่เลยตามที่เราสัญญาไว้นะว่าเราจะมาขาย honeycomb กันนะครับ แล้วก็ขายแล้วเรียบร้อย นี่ขายตรงนี้แล้วก็ขายใน shelf แล้วก็ในอนาคตถ้ามี product อื่นๆอีกเนี่ย ก็จะเอามาใส่ในร้านตรงนี้ด้วยนะครับ ถือว่าดีมากครับ พอเราเดินออกมาจากมินิมาร์ทเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนหย่อมเล็กๆครับ นี่สวนหย่อมข้างๆ ส่วนกลางของเรานะครับ แล้วพอเราเดินมาปุ๊บ ตรงนี้ก็จะเหมือนแบบว่าเป็นตลาดนัดนะครับ ทุกคนรู้จักตลาดนัดรถเข็นไหมครับ ที่แบบว่าเวลาเราไปตลาดนัดแล้วมันจะมีแบบพวกรถเข็นมาขาย อันนี้ก็เป็นตลาดนัดรถเข็นอันนึงแล้วกันนะครับ ชื่อว่า LW Market นะครับ ตรงนี้ก็จะเอาของที่แต่ละคนปกติที่มันจะวางขายตรงนู้นนะครับ ก็เอามาวางไว้ตรงนี้ มันก็จะดูแบบว่าเป็นสัดเป็นส่วนมากขึ้นนะครับ แล้วก็โดยรวมก็จะตกแต่งเต็มไปด้วยธรรมชาติของเรานะครับ ซึ่งผมชอบมากๆ สุดยอดจริงๆ
กระสุนวงจ้า
ไม่เห็นต้นข้าวโพดยังไงต้นข้าวโพด
งงจ้า
นี่ต้นข้าวโพด เหมือนป่ะ
เชี่ยต้นข้าวโพดมันแข็งยังวะ
<laughs>
ข้าวโพดแข็งเอ๊ะ
อะไรวะมาทำป๊อปคอร์น
อะไรวะ
ฮะ วะ
สับปะรด
ข้าวโพด บอกว่าข้าวโพดไงมันคือข้าวโพดในกายมันไม่ใช่สับปะรดมึงเอาสับปะรดบอก
มันเป็นสับปะรด
มันข้าวโพดแป๊บนึง
เอาเฮียพี่เอาทุบหญ้าอีเกียอีก
วางไงอะ
เนี่ยแล้วก็ปล่
เออ
อยมุกกูอีกแล้วไอ้เหี้ย
วางแบบคนรวย มันคือข้าวโพดไอ้กายสับปะรดที่ไหนล่ะเอาต้นข้าวโพดไปเลยต้นทุย
ไม่พี่ มันทุบไง ข้าวโพดปลารส
What the fuck bro
สับปะโพดเนี่ย
ต้องใหญ่ขึ้น
โอ้ยเหี้ย
สับปะโพด
อะไรวะ
อะไรคือสับปะโพดวะ
ข้าวสับปะโพด
สับปะโพด
จะบอกนะว่าไม่นะจะทำ
อะไรเนี่ย
อะไรว่าสับประโพดแบบว่าแบบสไตล์ลุงเบสอะเขาเรียกสไตล์เทคอะแบบมีก้านลอยอยู่ข้างบน
โอ้ยอะไรเนี่ย
สไตล์เทค
พืชอัปเกรดแล้วเว้ย
อะไรวะ
ไม่มันต้องอย่างนี้ผมยืมก่อนผมยืมก่อนผมยืมก่อน
เอาไปฉี่
เอ้ยแล้วก็วางอย่างนี้
ไม่ให้ไป
ไม่ได้วะ สับปะรดเทค
เฮ้ยไก่
มันไม่มี texture อ่ะ
เล็กไปอ่ะเออมันไม่มี texture
สรุปพี่ลักกี้ขายข้าวโพดใช่ไหมเนี่ย
เอ้าลักกี้
ฮะ
สรุปพี่ลักกี้ขายข้าวโพดใช่ไหม
ก็เฮียแล้ว
ไงนี่ข้าวโพดอือ ข้าวโพดจิ๋ว อือ
มันกลายเป็นตลาด
สรุปพี่ลักกี้ขายข้าวโพดจริงๆใช่ไหม
มันกลายเป็นตลาดข้าวโพดตอนไหนวะ
ถุงข้าวโพด
อะไรวะเนี่ยโอ้ย
ไปเอาข้าวโพดใส่หัวเนี่ยแล้วพี่พลอยตัวเขียวพอดีเลยเนี่ย
<laughs>
ดูดิมีใบด้วยแขนสองข้าง
มีใบไหม
มีใบไหม
บ๊ายบายไหม
เป็นประตู Nether แบบ abstract
กูจะตาย ไม่ ต้องส่งหน่วยกู้ภัยไปช่วยเขา
หน่วย กู้ภัย
ขึ้นไปได้ไงก่อนวะ
ส่งหน่วยกู้ภัยไปช่วยเขา What the fuck
อะ
ผู้ต้องสงสัย คาดว่าฆาตกรรม
เฮ้ยเหี้ย
โอ้ my god
อยากเล่า อยากเล่าใจเก้าโคนไปทา
ฮะ
ฮะไม่เห็นนะไม่เห็นมันนะ คืออยากรู้มันจะเลิกเล่นตอนไหนอะเออ อันนี้เงียบได้ไม่อะไรเลยคือรออยู่ว่ามันจะเลิกเล่นตอนไหน
โอเค เป็นไงบ้างครับทุกคนสำหรับ episode นี้ ผมว่ามันคงจะกาวไม่น้อยเลยใช่ไหมครับทุกคน ก็สำหรับ episode นี้ก็คงมีเท่านี้นะผมสำหรับ iSMP ก็หายไปนานนะผมหายไปประมาณเกือบเดือนกว่าเลย เนื่องจากว่าติดงานที่มหาลัยนะครับ แล้วก็เพิ่งปิดเทอมซึ่งปิดไม่ตรงกับชาวบ้านเขาด้วยนะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญนะผมอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปจากผมและ iSMP นะครับสำหรับ episode นี้หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับและไว้เจอกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมต้นข้าวโพดนะทุกคนนะต้นข้าวโพด